สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สะท้อนตัวตน อาจารย์ทัศนัยโต้แสบ เอนก ปมซัดนักศึกษา อาจารย์มช.อยากมีเสรีภาพสุดขั้ว ก็ไม่ควรอยู่ในมหาลัย หลังศาสตราจารย์พิเศษ ดร.เอนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม หรืออว.ให้สัมภาษณ์ถึงกรณี รองศาสตราจารย์ อัศวิณีย์ หวานจริง คณบดีคณะวิจิตรศิลป์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมด้วยรองคณบดี และเจ้าหน้าที่เข้าไปเก็บผลงานศิลปะของนักศึกษา สาขาสื่อศิลปะ และการออกแบบสื่อ คณะวิจิตรศิลป์ที่กำลังจัดแสดงอยู่ จนเกิดการเผชิญหน้าโต้เถียงกันรุนแรง และทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมอย่างกว้างขวาง ดร.เอนกกล่าวว่า ตนเห็นว่ารองศาสตราจารย์อัศวิณีและผู้บริหารคณะวิจิตรศิลป์ได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบในการกำกับดูแลสถานที่และทรัพย์สินของมหาวิทยาลัย อีกทั้งเป็นการปกป้องชื่อเสียงของนักศึกษา บุคลากร มหาวิทยาลัยโดยรวม เป็นการกระทำโดยชอบแล้ว ขอให้กำลังใจผู้บริหารทุกระดับของทุกมหาวิทยาลัยที่ยืนหยัดรักษากฎหมาย ขอย้ำว่าใครจะวิจารณ์อะไรหรือใคร ไม่ว่าแต่ถ้าแตะชาติ ศาสตร์ สถาบัน ถ้าไม่ฟังเราไม่มีทางอื่น นอกจากต้องดำเนินการ เพราะทำผิดกฎหมาย ผิดรัฐธรรมนูญ และผิดจรรยาบรรณความเป็นอาจารย์ ตนเข้าใจดีเรื่องเสรีภาพ แต่เสรีภาพนั้นไม่ว่าที่ไหนในโลก ต้องมีขอบเขตใครที่ต้องการเสรีภาพที่สุดขั้วที่มากล้นกว่านี้ก็ไม่ควรอยู่ในชุมชนมหาวิทยาลัย เพราะไม่มีใครบังคับให้อยู่ที่นี่ อาจารย์ส่วนใหญ่พอใจในเสรีภาพวิชาการ แต่อาจารย์ส่วนน้อยนิด ถ้าไม่เชื่ออยากจะรุกล้ำอะไรมากกว่านี้ ตนก็เสียใจที่จะบอกว่าขอให้เตรียมตัวรับผลที่จะตามมาก็แล้วกันต่อมาผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ทัศนัย เศรษฐเสรี อาจารย์สาขาสื่อศิลปะและการออกแบบสื่อคณะวิจิตรศิลป์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ออกมาปกป้องผลงานทางศิลปะของนักศึกษา แสดงความคิดเห็นตอบโต้ศาสตราจารย์พิเศษ ดร.เอนก ผ่านทางเฟซบุ๊กความว่า ผมเข้าใจว่าสิ่งที่อาจารย์เอนกพูดนั้น คงมาจากความเชื่อโบร่ำโบราณ ที่บอกว่าเรียนสูงๆจะได้เป็นเจ้าคนนายคน หรือไม่ก็เรียนสูงๆจะได้มารับใช้ราชการ ยิ่งไปกว่านั้น อาจารย์เอนกน่าจะเข้าใจความแตกต่าง ระหว่างคำว่าการศึกษาและความรู้ที่แตกต่างจากผม ผมไม่อาจรู้ได้ว่าอาจารย์เข้าใจอย่างไร แต่สำหรับผมนั้น เชื่อว่าการศึกษาคือรูปแบบหนึ่งของพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ แต่ความรู้คือเครื่องมือสำหรับการรื้อถอนโครงสร้างพิธีกรรม ถ้าผมสามารถส่งเสียงถึงอาจารย์เอนกได้ ผมอยากจะบอกว่าความรู้ไม่เป็นเจ้านายใคร และความรู้ไม่เป็นขี้ข้าใคร ด้วยความนับถือ ปล.ที่ท่านพูดเอาไว้ในตอนท้ายว่าให้ระวังตัว ผมว่ามันบอกอะไรหลายอย่าง และไม่สมควรพูด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ